เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่ นาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตบางเขน ในการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรม เพื่อพระราชทานรักษาแก่สุนัขทรงเลี้ยงสายพันธุ์อลาสกันมาลามิวเพศผู้ ชื่อคุณเพชรอายุ เจ็ด ปี มีปัญหาก้อนเนื้อในถุงอัณฑะ และสุนัขของประชาชนที่เจ็บป่วยจำนวน สาม ตัวได้แก่ สุนัขสายพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์เพศผู้ชื่ออดูปี้ อายุ สาม ปี มีปัญหาเนื้องอกในช่องปาก สุนัขสายพันธุ์ชิสุเพศผู้ชื่อฟ็อกซ์อายุ สิบสอง ปี มีปัญหาต่อมลูกหมากอักเสบ และสุนัขสายพันธุ์ชิวาวาเพศผู้ชื่อหมูปิ้งอายุ เจ็ด ปี มีปัญหาโรคปริทัน โดยการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ทรงฉีดยานำสลบ และให้ยาสลบเข้าทางหลอดเลือดทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด จากนั้นทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด ผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ ความดันโลหิต รวมถึงอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับเนื้องอกหรือมะเร็งในช่องปากของสุนัขที่รักษาในวันนี้พบได้ในสุนัขประมาณร้อยละ หกถึงเจ็ด โดยอุบัติการณ์การเกิดโรคพบได้ส่วนใหญ่ในสุนัขที่อยู่ในช่วงวัยชรา ซึ่งสามารถพบได้ในสุนัขทุกสายพันธุ์ ทั้งนี้สุนัขเพศผู้มีอุบัติการณ์การเกิดโรคมากกว่าเพศเมีย โดยสุนัขที่ป่วยเป็นมะเร็งช่องปากจะพบอาการเบื่ออาหาร น้ำลายไหล มีกลิ่นปาก ใบหน้าบวม กลืนอาหารลำบาก การรักษามะเร็งช่องปากในสุนัขใช้วิธีการรักษาโดยการผ่าตัด รวมกับการรักษาด้วยวิธีการอื่นๆ เช่น การฉายรังสีและการให้เคมีบำบัด